ซื้อยามาซักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ดีขึ้นอยู่ ก็ไคกว่าแต่ก่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าขาเพิ่นนี่ก็ ท้องก็บ่ได้ งานนี่นี่ ผู้ชายผู้สาวนี่มีแต่ผู้งามเลยเนาะ อ๋อ นี่หมู่เบิดเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ หมู่ใด ผู้ใดเป็นเจ้าสาวนะ ผู้นี้บ่ โอ้ โดย โดย มาเบิ่งก็ยังบ่ไคขึ้นหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงก็มีแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเผยกันเนาะ เอ้า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเผยก็บ่ได้ไปเวียกนำบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิเอาตู้หรือว่าเครื่องเสียงลงไปงานดองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยว่ามาเบิ่งอาการงัวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ซื้อยามาซักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ดีขึ้นอยู่ ก็ไคกว่าแต่ก่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าขาเพิ่นนี่ก็ ท้องก็บ่ได้ยื่งนะพี่น้อง ยังเจ็บ เจ็บแต่ขาเนาะ เจ็บแต่ขาพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง ไตกระบาบอยู่ ก็ถือว่าบ่ได้ไปนำบ่าวแสนมื้อนี้พี่น้อง บ่าวแสนมันไปผู้เดียวบ่ได้เนาะ ทางบ่าวเผยก็มื้อวานนี่ก็ไป พอมานอนคืนนี้เจ็บคอพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บคอแล้วก็เป็นไอ ไข้นำแน่เมื่อคืนนี้ว่า คือตอนนี้ก็แล่นออกมาเบิ่งงัวก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เมือกะกะเกียมเครื่องลงงานดองว่าซั่นเนาะ เมื่อคืน เมื่อคืนเลยแหละ บ่แลงนี่พี่น้อง จักสิไหวหรือบ่แหละ คอก็ได้ <laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเนาะ พาไปพามา มาเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ มาเอาน้ำมาหยังเพิ่นกิน พอดีว่าเห็นอาการเพิ่นคือสิเมื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ก็เลยแล่นเมือซัก เมือซื้อยาพี่น้องเนาะ ซื้อยามาซักให้เพิ่น เด้อ กลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ย สองเที่ยว คือเพิ่นคือสิเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายมื้อแล้วอยู่นี่ 4-5 มื้อแล้ว ยังบ่ได้ไปไสอยู่ว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็นอนไปนำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้กระโตนอยู่พู้นเนาะ เอา โอเค บ่าวเผยก็สิขออนุญาตซักยาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ได้เอากล้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องเอ้ย ซักยาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเพิ่นย้ายหม่องใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เพิ่นลุกมาได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุกมาได้เกะกะไปซักยาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นดีให้เซาเด้อเนาะ งัวบ่าวเผยนี่แหละพี่น้องเอ้ย งัวทางมื้อนั้นก็ลูกสาวกับภรรยาเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ ให้เซาไวเด้อบัดเด้อ บ่แลงเฮามาเบิ่งใหม่เด้อ มาเจาะใหม่เด้อ กินบ่นี่ กินใบไม้นี่ กินเด้อ มีแฮงบ่ กินได้อยู่บ่ พี่น้องเอ้ย จักคุมเฮ็ดบ่าวบุญเผยก็ได้ ซักยาเพิ่นไปสามเข็มเลยพี่น้องเอ้ย สามเทื่อเลยเนาะ เซาเด้อ เซาเด้อ อยากไปกินหญ้านำหมู่เด้อ บ่าวบุญเผยก็เสียงเมื่อบ่มีแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค บัดนี้ แลงมาจอบเพิ่นใหม่ เซาเด้อ เด้อ โอเค ถือว่าสิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเค พี่น้อง มื้อแลงก็สิมาจอบมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมือเป่าเครื่องอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อแลงก็สิเตรียมเอาตู้ลงไปงานดองข้างๆ เฮือนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เพราะว่ามื้อนั้นนั่น ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง บ่ได้ถ่ายมันเนาะ เพราะว่ามันค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ว้า เสียงก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย เมือหาต้มน้ำกินก่อน เป็นโฆษกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่แดงนี่เนาะ จั่งใดพี่น้องเอ้ย ถือว่าฮับงานเพิ่นพี่น้องเนาะ เลิกจากดองต่อแล้วก็มื้ออื่นก็ไปบุญอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าไปงานบุญแจกอีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นคือเก่า หลังจากที่ว่าแล้วทัวร์หรือว่าจบงานพุ้นแหละพี่น้องเนาะ ก็สิไปนำคือเก่า เพราะว่าทีมงานเฮาเด้พี่น้องเนาะ บ่าวเผยบ่ปะบ่ถิ่มพี่น้องเอ้ย นี่ทางให้ทางบ่าวแสนเพิ่นไปก่อน โอ้ น้องปูน้องปลา บ่ได้มาแต่โดนนะพี่น้องเอ้ย เอ้า ยังกินนกขุมบ่เนาะ เออ พี่น้องเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ก็สิได้เมือแหละพี่น้องเนาะ มาจอบคู่มื้อแหละพี่น้องเนาะ วานนี้ก็ทางสาวบุญเพ็งเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเผยไปงานกับบ่าวแสนแหละ ยามแล้งพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่คือยามนาเด้เนาะ บรรยากาศก็แบบอ้าวๆ หน่อยนึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดแต่ว่าบ่แฮงดอก มันครึ้มหั้นนะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บัดช่วงใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หาเงินพอได้ใช้จ่ายในครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไปก็เขาเจ้าเพิ่นมาเอิ้นใช้เอิ้นหาเฮาก็ไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาขิงบ่ได้ เพราะว่าเฮาก็มักในด้านเครื่องเสียงแน่เนาะ มักม่วนมักซื่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเครื่องวงดนตรีเฮานี่ก็ยังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเผยก็ขาดแต่งบซื้อพาวเวอร์ซับเบสนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณอยู่ 20,000 เนาะพี่น้องเนาะ 20,000 พี่น้องเอ้ย อยากไล่แบบเต็มชุดใหญ่นะพี่น้องเนาะ ว่าหลายคนก็มีอยู่ตู้หลาย แต่ว่าเพิ่นหากไทบ้านหากบ่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็บ่ได้อยากไป เพราะว่าคิงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้อยากไปปานใดแน่ แต่ว่าเฮาอยากแล่นไปถ่ายคลิปนำกันกับบ่าวแสนแน่พี่น้องเนาะ แต่เพิ่นเอิ้นใช้เอิ้นหาแล้ว คิงใจเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปจ้ะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นไปชมกันตอนเมืออยู่เฮือนพุ้นแหละพี่น้องเนาะ สิเมือลงไปเช็คเครื่องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต่อคลิปเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเผยก็เสียงแหบๆ เด้อพี่น้องเนาะ ก็คือมาเกียมตู้นั่นแหละพี่น้องเนาะ ต่อสายฟืนสายไฟแน่ อยู่เฮือนเฒ่าแม่พี้แหละพี่น้องเอ้ย สิเกียมออกงานดองพี่น้อง งานดองก็เฮือนหลังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะ งานดองอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เด้ ตู้กำลังสิเตรียมออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ชุดเก่ามื้อนั้นพี่น้องเอ้ย เด้ 4 คูณ 4 พี่น้องเอ้ยเนาะ 4 คูณ 4 นั่นหม้อดึงไฟเฮาพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่ม่วนกันแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานหนุ่มศรีเมืองเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ พาวเวอร์บ่าวบุญเผยก็ยังขาดตัวพาวเวอร์ซับเบสอะไรพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเครื่องเฮาก็ยังบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบ่อนงานดองเนาะ บ่อนเฮาสิตั้งตู้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ใกล้ๆ นี่หามานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เด้ บ่อนงานดองพี่น้องเนาะ บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย สิเอาเครื่องมาลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าพื้นที่นี่ก็พอกว้างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอามาตั้งอยู่หม่องนี่แหละ เพราะว่าเดิ่นก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ย ปิ้นไปพี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮือนดองเพิ่นนี่เนาะ โอ้ ทางหลวงสบายดีเด้อเนาะ อ๋อ กำลังกินข้าวได้นี่เนาะ โดย โดย โอ้ ทางเพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้องเนาะ อ๋อ แซ่บๆ เลยเด้อ กินข้าวหยังเด้นี่เนาะ
ปลา ต้มปลา
ต้มปลาบ่ นี่พี่น้องเจ้าภาพได้เนาะ ก็ว่าสิเอาตู้มาลงพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิลงหม่องใดว่าซั่นเนาะ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางแม่ครัวเฮา ดองบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ จุไฟนึ่งข้าวกระลุกกลัวอยู่เลย นี่ อ๋อ ก็ถือว่าผู้คนนี่มาซอยงานดองนี่หลายพอสมควรเนาะ อ๋อ นี่บักใหญ่เลยนี่นะ ອັນນີ້ຄືເຕົາຢ້ານປາບໍ່ ຄືມັນຫຍັງອັນນີ້?
ເຕົາຍ່າງປາ.
ເຕົາມັນຢ້ານປາເດີ້ ປາມັນໃຫຍ່ກວ່າເຕົາເນາະ.
ໃຫຍ່ເລີຍ.
ປາໃຫຍ່ກວ່າ
ປາໃຫຍ່ກວ່າເຕົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ກຳລັງເຜົາປາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຊບໆເລີຍເດີ້ນີ້ເນາະ. ເຮືອນນີ້ເຮືອນເປັນທາງເຈົ້າສາວບໍ່ ຄືເຈົ້າບ່າວ? ເຈົ້າສາວບໍ່?
ເຮືອນເຈົ້າສາວ ເພິ່ນມາໂຮມໝ່ອງດຽວກັນເລີຍ.
ເຈົ້າສາວບໍ່ ໂຮມໝ່ອງດຽວເລີຍ.
ໝ່ອງດຽວ.
ໂອ້ ຈັດໝ່ອງດຽວເລີຍບາດນັ້ນເນາະ.
ຈັດໝ່ອງດຽວ.
ໂອ້ ທາງແມ່ຄົວກິນເພິ່ນກະຈຸຟືນຈຸໄຟເຮັດຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີ້ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.
ຈ້າ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ເຮັດກິນໄປທາງເດ້ຜູ້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີທາງແມ່ຄົວ.
ສະບາຍດີ ຕຳນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນເດ້.
ມີເຮົາຜູ້ແສບຜູ້ສາວອີກນຳນີ້ເນາະ. ໂອ້ ທາງນ້ອງຕ່າຍສະບາຍດີເດີ້. ໂອ້ ມາຊ່ອຍເປັນແມ່ຄົວມື້ນີ້ເນາະ. ອີຫຍັງຊະໂຕນີ້?
ຕົ້ມປາຄືກັນ.
ໂອ້ ຊ່ອຍເຮັດບໍ່ ຄືຊ່ອຍກິນ?
ຊ່ອຍເຮັດ.
ຊ່ອຍເຮັດເນາະ. ໂອ້ ສຽງກະແຫບໆເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນມາຊ່ອຍເປັນແມ່ຄົວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງານດອງ ງານດອງບ້ານເຮົາແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໝູ່ບໍ່?
ແມ່ນ ອັນເຈົ້າສາວນະເປັນໝູ່.
ເປັນໝູ່ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ຜູ້ທາງເອື້ອຍຜູ້ນີ້ກໍມາແຕ່ເຊໂນພຸ້ນເດ້ນີ້ເນາະ.
ອາດຊິເມືອ.
ໂອ້ ອາດຊິມາບໍ່?
ມາກໍມາເຊົ້າ.
ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເຮັດນ້ຳ
ເພິ່ນແລ້ວ
ເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ຫຼືວ່ານ້ຳຂະໜົມຈີນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງຝັ່ງໄທ ທາງຝັ່ງໄທເດ້. ອໍ ທາງລົດເຂົາເພິ່ນກໍມາ. ສະບາຍດີເດີ້ເນາະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ອັນນີ້ບໍ່ເຄື່ອງປຸງເພິ່ນນະ?
ແມ່ນ.
ບໍ່ ຫຍັງອັນນີ້ ລັກເອົາຊອງບໍ່ໄດ້ບໍ່ເນາະ? ວ່າຫຍອກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ວ່າຫຍອກ ວ່າຫຍອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາເບິ່ງທາງອັນນ່າ ໄຂ່ເບິ່ງກ່ອນເດີ້ເນາະ. ມື້ແລງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ແລງ ມື້ແລງ ເພິ່ນກຳລັງກໍ່ກອງຟືນກອງໄຟ ຄືກໍ່ຫຼາຍກອງແທ້ນີ້ເນາະ. ບໍ່ພໍບໍ່? ບໍ່ພໍເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ງານດອງບ້ານເຮົາ. ປາດ ອຸ່ນໃຈນຳໂຕເຜົາປານີ້ແຫຼະຂ້ອຍເນາະ. ໜ້າຈະໄດ້ກິນໄວເດ້ແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ.
ນີ້ ຕູ້ລູກຕູ້ຫຼານໃຄຢູ່ດອກ.
ວ່າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ເບິ່ງແຕ່ປາໃຫຍ່ເນາະ.
ເບິ່ງແຕ່ປາໃຫຍ່ແລ້ວ ອຸ່ນໃຈນຳໂຕນີ້ໄດ໋. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນງານດອງເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາປືນໝ່ອງນັ້ນປືນໝ່ອງນີ້ເດ້ເນາະ ຢາກເຂົ້າຈັກ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງກະກຽມ ເພິ່ນກຳລັງຮັບປະທານອາຫານທັງພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າທັງແກ້ວທັງດອງພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມາໂຮມໝ່ອງດຽວ ທັງດອງເພິ່ນເນາະ. ງານນີ້ນີ້ ຜູ້ຊາຍຜູ້ສາວນີ້ມີແຕ່ຜູ້ງາມເດ້ເນາະ. ອໍ ນີ້ໝູ່ເບິດເລີຍບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໝູ່ໃດ ຜູ້ໃດເປັນເຈົ້າສາວນະ? ຜູ້ນີ້ບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ແມ່ນຜູ້ເອື້ອຍບໍ່? ຜູ້ເອື້ອຍ. ອໍ ຜູ້ເຈົ້າເອງ. ໂອ້ ເຈົ້າສາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າລຸ້ນຖ້າຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າໝູ່ຄູ່ເພິ່ນຫຼາຍເດ້ນີ້ເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວເຜີຍກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕເອົາຕູ້ມາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບໄປເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເມືອເຮືອນຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖືວ່າ <laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຖືວ່າຫາກຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວເຜີຍກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບ ໄປພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເຜີຍກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜິດພາດ ຖືວ່າຖ້າລໍລຸ້ນລໍຊົມເບິ່ງແລງພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວເຜີຍກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າງານດອງ ມື້ອື່ນກໍຊິໄປງານບຸນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວເຜີຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເຜີຍກໍຂໍຈົບຄລິບໄປເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.